สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาจะมาทำสาคูใส้หมูนะคะ ยายปาก็จะเอาสาคูนะคะ แช่น้ำเนาะนะคะ ทำเยอะนิดนึงจะครึ่งถุงเอาจ้ะ <coughs> แล้วก็แช่น้ำเนาะ แช่น้ำไว้นะคะ นี่ก็สักสีเขียว มีสองสีด้วยจ้ะ ครึ่งหนึ่ง แช่น้ำค่ะ เราก็จะมาตำสามเกลอกันจ้ะพี่น้อง ก็นี่นะคะผักชี รากผักชีใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไป หอมนี่ยายปาเอาไว้เจียวเนาะนะคะ สามเกลอคือมีพริกไทยด้วยเนาะนะคะ แต่พริกไทยยายปาเป็นพริกไทยป่นเนาะ เอาไว้ใส่ที่หลังจ้ะ ยายปาก็จะโขลก สามเกลอกันเนาะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ยายปาก็ใช้เกลือเม็ดด้วยจ้ะ นี่นะคะ โขลกค่ะ นี่นะคะ โขลก ยายปาก็จะใช้พริกไทยป่นเนาะ จะใส่ลงไปในโคกเลยนะคะ ตามความชอบนะคะ จะใส่เยอะใส่น้อยเนาะ เป็นพริกไทยป่นขาวเนาะ พริกไทยขาว เรียบร้อยนะคะ ยายปาก็จะเปิดไฟอ่อนๆเนาะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ นิดหน่อยเนาะ รอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่นี่ลงไปค่ะ สามเกลอลงไปนะคะ คือ เอ่อ กระเทียม พริก พริกไทย รากผักชีเนาะนะคะ ใส่ลงไปผัดจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวไปก่อนนะคะ ผัดเนาะ เสร็จแล้วยายปาก็จะเอาเนี่ยนะคะหอมเนี่ยนะคะใส่ลงไปผัดด้วยเนาะนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะนะคะ ใครชอบก็ใส่ได้ ไม่รู้จะแซ่บหรือเปล่านะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ามีน้ำตาลปี๊บเนาะนะคะยายปาได้มีน้ำตาลอ้อยอยู่เนาะ ยายปาก็จะใส่เนี่ยหัวไชโป้ลงไปนะคะ หัวไชโป้หวาน เนาะ เอาลงไปพัดร่วมด้วยนะคะ พอหอมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ปาก็จะเบาไฟนิดนึง จากนั้นมานะคะยายปาก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปจ้า ยายปาจะใส่ไปสี่ช้อนเนาะ ให้เข้ากัน ยายปาก็มีน้ำตาลปี๊บเนาะเขาซื้อมาแล้วเขาเออน้ำตาลน้ำอ้อยนะคะเขาซื้อมาแล้วเขาขาย นานจะได้ขายเนาะนะคะยายปาซื้อมาทีแรกยายปาว่าจะทำขนมอย่างอื่นแหละเนาะนะคะแต่เนี่ย คือมันโดนแดดแล้วมันก็ละลายอะนะยายปาก็ช่วยเขาซื้อมาเนาะนะคะ ว่าจะมาทำนู่นทำนี่กินเนาะนะคะลองใส่ไปสี่ก้อนก่อนนะคะ ปาก็จะใส่น้ำล้างโคกค่ะน้ำตำเมสามเกลือเนาะ ลงไปเพื่อให้น้ำอ้อยเขาละลาย ป๊าดพี่น้องค่ะยายปาลืมเลยยายปาลืมหมูสับค่ะ ยายปาก็จะใส่ลงไปเลยนี่เลยเนาะ เอาเป็นอย่างใส่ที่หลังก็ได้นะคะยายปาเอาไปล้างเนาะนะคะยายปาซื้อหมูสับที่ เอ่ออะไรอะ ที่เป็นแพ็คมาแต่ส่วนมากยายปาก็จะเอาไป อันนี้ก่อนเนาะ ไปล้างก่อนนะคะก็เลยลืมนะคะ มาเป็นอย่างนะคะ ผัดทีหลังได้นะคะเพราะน้ำอ้อยยังไม่ละลายจ้ะ ว่าแล้วลืมไอ้อย่างขาดไอ้อย่างนะคะพี่น้อง ขออภัย <laughs> ทำกินเองบ่เป็นอย่างพี่น้อง มันก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เอาไปล่าง เอาไปใส่ตะแกรงล่างนะพี่น้องก็ลืมนะคะ อิ่มไหม
อืม
ไม่อิ่ม
อืม อืม
มีอิ่มแล้วดูโซก เมื่อคล้ายนี่อ่ะ
Jo. Du sitzt am Boden.
อือฮึ
Wieso nicht am Tisch?
นะโคกโซฟิน
Aha.
สุกแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วจ้า หนึ่งถ้วย หนึ่งจานนะคะ สีเขียวเท่ากับใบตองเลยพี่น้องนะยายปาก็ไม่ได้ตัดขอบก็จะคือตัดใบตองมาเอามาเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จก็เอามาลงใส่จานเนาะเพราะว่ากันติดจานจ้ะเนาะถึงจะใส่น้ำมันอะไรแล้วเราก็กลัวติดจานนะคะ เดี๋ยวก็จะ นึ่งซึ่งต่อไป โอ้โหพอก็เนี้ย สุกแล้วอีกถาดหนึ่งค่ะ ได้สามถาดนะคะ ยายปาจะเอาไปกินบ้านพี่สาวยายปาใส่ ซื้อถ้วยแบบ ที่เขาจัดงานวันเกิดไว้เนาะนะคะเป็นถ้วยโฟมถ้วยอะไรนะคะแล้วก็เอาไปตองรองข้างล่างเนาะ อุ้ย เคลียร์ไปเคลียร์มา นี่นะคะนี่สีขาว นี่เห็นไส้เลยนะคะ